สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทานลูกชิ้นเนื้อปิ้งนะครับผมนะ มาชมด้วยกันนะครับ มาครับทานกันครับผม มีน้ำจิ้มเนาะ มีผัก สลัดแดงนะครับแล้วก็เกลือเทศชนิดนะครับพอเข้าจานเนาะ เป็นลูกชิ้นแอนเนื้อนะครับย่างนะครับปิ้ง ร้อนๆเลยครับผม มาครับทานด้วยกันครับผม ร้อนๆกันเลยครับ ท่านไหนที่สนใจทาน เนื้อเนาะ มาครับอร่อยกันเลยครับผมนะมาทานกันครับผม ถ้าท่านใดไม่ทานเนื้อก็ก็ต้องขออภัยนะครับผมนะ อร่อยอร่อยเลยครับผมนะ อร่อยด้วยกันครับ ลูกชิ้นเนื้อปิ้งนะครับผมนะ เป็นลูกชิ้นเอ็นนะครับผมนะ อร่อยอร่อยนะครับผมวันนี้เลิกงานมาดึกเนาะ มา ถ่ายให้เพื่อนๆชมครับมาทานด้วยกันครับผมร้อนๆกันเลยครับ อยากอยากให้ทุกท่านได้ มาชิมด้วยกันครับผมอร่อยเลยครับผมนะ เชิญชวนทุกท่านครับผมทำทานด้วยกันครับผม อร่อยอร่อยเลยครับผมนะ เชิญชวนนะครับทุกท่านครับผมนะ ร้อนๆกันเลยครับมาครับทุกท่านครับทานด้วยกันครับผม ลูกชิ้นเอ็นเนื้อปิ้งนะครับผมเนาะ ท่านไหนที่ชื่นชอบเนื้อเนาะ มันแปรรูปแล้วก็ยังมีกลิ่นเนื้ออยู่นะครับผมนะ ท่านไหนไม่กินเนื้อก็ ผ่านไปได้เลยนะครับผมนะ ไปทานหมูทานไก่นะครับ มาครับทุกท่านครับผมร้อนๆกันเลยครับ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อปิ้งครับผมนะ ร้อนๆกันเลยครับคลิปนี้ก็จบกันแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ